ปี 2025 นี้วงการ VR ประทุแรงกว่าเดิมกับ 10 เกมใหม่ที่น่าสนใจ วันนี้ผมสรุปมาให้ทุกคนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วเตรียมลุยกันเลย 1. Pinball FX VR เปิดมาที่ Pinball FX VR จาก Zen Studios พาย้อนวัยไปกับเกม Pinball VR ที่ใช้ระบบ Mixed Reality วางโต๊ะลงบนพื้นจริงในห้องคุณ คุณจะได้ปะทะลูกเหล็กกับฟิสิกส์สมจริงสุดๆ มีโต๊ะเริ่มต้น 11 แบบครอบคลุมธีมไซไฟ ฮีโร่ Dark Fantasy โหมดแคมเปญ Boss Fight เล่าเรื่องเบื้องหลังของแต่ละโต๊ะ DLC ออกทุกเดือนตั้งแต่พฤษภาคม เพิ่มอีก 5 โต๊ะ พร้อมอีเวนต์พิเศษ รีวิวบอกว่ากราฟิก Pinball VR ถือว่าสวยใช้ได้เลย และ MR วางโต๊ะในห้องจริงให้ความรู้สึกอินสุดๆ สำหรับคนที่อยากย้อนวัยและลึกความหลังต้อง Pinball FX VR 2. Alien Rogue Incursion จาก Survios บน PSVR 2 Meta Quest 3 PCVR เนื้อเรื่องต่อจากหนัง ภารกิจลับในยานเวแลนด์ยูทานี Xenomorph ฉลาดขึ้นหนีซุ่มโผล่ได้ทุกเมื่อ ใช้ Unreal Engine 5 ให้เสียงคำราม กระพริบตา และรอยเบือดบนผนังโคตรสมจริง เล่นมันจนรีวิว Metacritic ให้ General Positive ชมว่าจับอารมณ์หนังได้เป๊ะ แต่เตือนให้เตรียมใจ เจอศัตรูเดิมโผล่มาไม่หยุด ถ้าคุณกล้าพอเตรียมหมวกกันกระสุนแล้วบุกเข้าไป 3. Elsewhere Electric จาก Games by Stitch 23 กรกฎาคม 2025 นี้ What เล่นได้ 2 คน แต่ไม่ต้องมี VR คู่ ผู้เล่น VR คนหนึ่งและผู้เล่นมือถืออีกฝั่ง สื่อสารก้าปริศนาในสถานที่ลึกลับ แต่ละเลเวลออกแบบอิงยุค 1970S ผสมความหลอนแบบหนัง Severance เสียงตอบรับ ระบบ co-op น่าสนใจมาก และเล่นกับเพื่อนสนุกจนวางมือถือไม่ลง เหมาะกับคนชอบปริศนาเข้าทีมให้ไว แล้วไปเปิดประตูลึกลับกัน 4. Marvel Deadpool VR จาก Twisted Pixel
Kick back and bask in the glory of gaming's first.
ที่คาดว่า จะเปิดตัวปลายปี 2025 นี้ สวมบทเดดพูลตะลึง ทะเล้น บูแหลกด้วยดาบปืน และไม้ตายลูกระเบิด มีเสียงพากย์แท้จาก นิวคาทิกแฮร์ริสเพิ่มสีสัน
Turd burger of late stage capitalism.
Parkour Mechanics กระโดดปีนกำแพง ซัดต่อยสนั่น พรีวิวบอก Action Immersive บ้าสนั่นตามสไตล์ Deadpool ใครเป็นแฟน Deadpool เตรียมตัวให้พร้อม กด Wishlist ไว้ได้เลย 5. Alliance Peacefighter จาก Urban Logic Games เกมขับยานอวกาศ X-Wing สุดคลาสสิก รองรับ HOTAS เต็มรูปแบบ รอบห้องนักบินสุดสมจริง เนื้อเรื่องลงลึก บทเจรจาและการตัดสินใจมีผลต่อภารกิจ เสียงชื่นชมเหมือนบินจริงในกาแล็กซี่ ใครอยากบินผ่านดวงดาว มาเตรียม flight coach นักบินได้เลย 6. Epyka จาก Singular Perception เกมผจญภัยแก้ไขปริศนาบนเกาะสวยสุดสงบ พร้อมสัตว์เลี้ยงคือหมาสุดน่ารัก ปริศนาไม่ยาก ภาพสไตล์การ์ตูนเหมาะกับทุกคนในครอบครัว รีวิวบอกว่าภาพสวยเล่นง่ายทุกวัย เกมนี้เหมาะกับวันพักผ่อน สวม VR แล้วนอนเล่นชิวๆได้เลย 7. RoboQuest จาก First Person Shooters Co. FPS Roguelite ปะทะกองทัพหุ่นยนต์อย่างต่อเนื่อง ผสมสกิลป้องกันโจมตี ยิงสนั่นทั้งการกระโดด เตะ โจมตีทั้งระยะใกล้และระยะไกล มีกลิ่นอายคล้ายๆ Apex Legends ผสมกับ Valorant Community VR ชมว่าติดงอมแงม และยิ่งซ้ำยิ่งมัน ใครชอบความท้าทาย บู๊แหลก กด Wish List ไว้ได้เลย 8. The Midnight Walk หลอนไปกับ The Midnight Walk เกมแนว Puzzle Horror สำรวจเมืองร้างยามค่ำคืน ในธีมนิทาน แสงเงาและเสียง ambient ทำขนลุกสุดขีด Mix New ชมว่าบรรยากาศสวยหลอนมาก แม้pacing บางจุดจะช้าบ้าง สายสยองเตรียมใจให้พร้อม แล้วมาเดินเล่นตอนเที่ยงคืนที่นี่ได้เลย 9. Assetto Corsa Evo มาซิ่งไปกับเกม PC ที่รองรับระบบ VR กับ Assetto Corsa Evo พัฒนาต่อจาก Assetto Corsa เพื่อ VR โดยเฉพาะ รองรับ Full Motion Rig พวงมาลัย เบรก และ Pedal ทุกฟีเจอร์ รีวิว VR Racing สมจริงขั้นสุด พาโหด ขับผ่านสนามกันยับ ใครหัวใจสายซิ่ง เตรียมอุปกรณ์เสริมให้พร้อม แล้วไปลุยกัน ปลอ เกมนี้ยังอยู่ในช่วงระหว่างการพัฒนาณวันที่ทำคลิปนะครับ 10. Sid Meier Civilization 7 VR ปิดท้ายกับตำนาน Sid Meier Civilization 7 VR วางแผนสร้างอาณาจักรด้วย Hand Tracking และ Controller จัดเต็มปุ่ม UI ปรับมาเหมาะสมกับ VR ผู้เล่น Strategy VR ชมว่า อินกว่าเดิม ใครอยากเป็นผู้ปกครองโลก สวม VR แล้วมา
Kind of empire will you create?
กำเนิดอารยธรรมกันครับ
Whatever you build.
และนี่ก็คือทั้งหมดของ 10 เกม VR มาใหม่ปี
Escape the turd burger of late stage capitalism.
2025 ที่เสียงรีวิวและคนเล่นยกนิ้วให้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือใครอยากลองประสบการณ์ VR กระโดดเข้าสู่โลกเสมือนจริง กดซื้อสินค้าตรงตะกร้าได้เลย เพื่อเป็นการสนับสนุนรายได้ให้กับช่องนี้ต่อไป แล้วเจอกันบาย